คุณกำลังฟัง The Futurist ผลักดันตัวเองทะยานสู่อนาคตกับนักอนาคตศาสตร์ โดยซีฉัตรปวีณ์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการ The Futurist นะคะ เป็นพอดแคสต์รวมไปถึงเป็นการจัดวิทยุนะคะ ที่ภาคภูมิใจอีกหนึ่งรายการนะคะ เพราะว่ากว่าจะคิดคอนเซปต์รายการนี้ได้เนี่ย จริงๆก็ถอดรหัสแนวความคิดที่แตกต่างกันกับรายการทีวี รวมไปถึงการรีวิวคลิปวิดีโอต่างๆ ที่ซีได้ทำไปผ่านช่องทาง youtube dot com slash ฉัตรปวีของซีแล้วอะเนาะ คุณผู้ฟังคะซีอยากจะบอกว่า Futurist เนี่ย ถ้าเกิดคุณไป search ข้อมูลคำนี้นะ มันจะแปลว่านักอนาคตศาสตร์ ศาสตร์แห่งอนาคตเนี่ย อืม จะว่าไปแล้วเราคงไม่สามารถตัดสินได้เนาะว่าแค่ไหนเรียกว่าเป็นนักอนาคตศาสตร์ ตัวซีเองซียังไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นนักอนาคตศาสตร์เลยค่ะ เพราะว่าศาสตร์แห่งอนาคตฟังดูแล้วเหมือนกับแม่หมอพยากรณ์นะคะ เหมือนกับว่าเราไม่รู้เลยว่าที่เราทำนายเอาไว้เนี่ย มันจะแม่นยำขนาดไหนเมื่ออนาคตมันยังไม่เกิดไง การทำนายในแบบของ Futurist เนี่ยนะคะ ไม่ได้หมายถึงหมอดูหรือโหราศาสตร์นะคะ แต่ว่าการทำนายอนาคตเนี่ยจะพูดถึงเรื่องของวิธีการทางวิทยาศาสตร์ จากคณิตศาสตร์บวกเข้ากับเรื่อง เอ ไอ เป็นเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ หรือพวก Big Data ที่เคยได้ยินกันเนี่ย มาทำนายอนาคตอย่างแม่นยำอาจจะผ่านสถิติ แล้วก็ผ่านข้อมูลที่มากมายนี่แหละค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอนใช่ไหมล่ะคะ แต่ยิ่งความไม่แน่นอนเนี่ยยิ่งทำให้มนุษย์อย่างเราๆโหยหาการทำนายอนาคต เพื่อที่เราจะได้เรียนรู้แสวงหาแล้วก็พัฒนาตัวเองค่ะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วเนี่ย จริงๆมนุษย์เราก็ไม่เคยเอาชนะธรรมชาติได้สักทีนะ แต่ว่าเราก็ยังคงชอบคาดการณ์สิ่งต่างๆ และเติบโตไปกับเรื่องราวต่างๆค่ะดังนั้น Futurist ในความหมายที่ซีตีความซีว่ามันคือทุกๆวงการที่กำลังพยายามแสวงหาและกระหายซึ่งความรู้โอกาสในการพัฒนาตัวเองไปสู่โลกอนาคตค่ะ เหมือนกับการทะยานอนาคตเลยก็ว่าได้นะคะ การทำนายอนาคตเนี่ยจะมีความแม่นยำมากขึ้นหรือลำเอียงน้อยลง ถ้าเกิดเราใช้พวกเทคโนโลยีหรือว่าระบบเนี่ยเข้ามาช่วย ปีนี้เราก็คงจะพูดถึงเรื่อง เอ ไอ มากหน่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง เอ ไอ กับเศรษฐกิจการเมือง การศึกษาการแพทย์ ทุกเรื่องทุกมิติเลยจริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยบริษัทเทคโนโลยีสามารถที่จะทำนายและก็รับรู้สัญญาณการแพร่ระบาดของไวรัสได้รวดเร็วและก็แม่นยำกว่าภาครัฐอีก ตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดอย่างเช่น บริษัท Blue Dot ของสัญชาติแคนาดาที่ทำนายการระบาดไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่จาก Data ที่มีอยู่ หรือว่าข้อมูลการจองตั๋วเครื่องบินจากสายการบินทั่วโลกเนาะก็ใช้ เอ ไอ ในการแจ้งเตือนให้ลูกค้าหลีกเลี่ยงการเดินทางไปที่พื้นที่เสี่ยง คุณผู้ฟังคะ จริงๆ The Futurist Podcast เนี่ยอยากจะให้ทั้งเรื่องของข่าวสารสาระ รวมไปถึงให้ไอเดียนะคะ จาก บุคคลสำคัญสำคัญระดับประเทศและก็ระดับโลก หากมีโอกาสแล้วเนี่ยซีจะขอเรียนเชิญบุคคลดีๆเหล่านั้น น่าสนใจต่างๆในมิติหลากหลาย อินดัสทรี หลากหลายอุตสาหกรรม เข้ามาร่วมพูดคุยกับเราเรื่อยๆนะคะ และในตอนนี้นะคะซีอยากพาคุณมาศึกษาชีวิตของผู้บริหารหญิงระดับสูงของทางซัมซุงประเทศไทยค่ะ เป็นผู้บริหารที่ซีมีความสนิทสนมนะคะ แล้วก็รู้จักมานานพอสมควรแล้วนะคะ โดยที่มองว่าทั้งวิธีการใช้ชีวิตรวมไปถึงวิธีในการคิดวิเคราะห์ไปถึงอนาคตเนี่ย คุณวรรณาทำได้ดีมากๆ ขอให้ทุกท่านรู้จักกับคุณวรรณาค่ะ คุณวรรณาเนี่ยนะคะ เป็นผู้บริหารระดับสูงของทางซัมซุงแนะนำตัวหน่อยดีไหมคะ ไม่รู้จะแนะนำว่ายังไงดี
ได้ค่ะ เรียกพี่นาแล้วกันเนาะเพราะว่าคุณวรรณาชื่อก็ดูเฉยเฉยไม่เหมาะกับวงการนี้เลย รู้ทันทีเลยว่าเกิดมาปีพศเท่าไหร่
ไม่ คือบางทีแบบว่าอยาก wanna be ก็เลยว่าชื่อวรรณาอะไรเงี้ยไม่ใช่
ใช่ใช่เวลาอยู่กับฝรั่งทำงานบริษัทเมืองนอกชอบชื่อตัวเองมากเลยฝรั่งเรียกง่ายไม่มีใครเรียกไม่ได้เลย
เออจริงนะเหมือน one two
อ่าใช่ใช่แต่พอมาถึงเมืองไทยบอกว่าโอ้เรียกพี่นาเถอะ
วันนะ <laughs> พี่คะ เป็นยังไงบ้างชีวิตพี่นี่ผกผันมาก ถ้าเกิดพูดชื่อพี่วรรณาในวงการนักการตลาด เขาก็จะบอกว่า โอ้ผู้หญิงคนนี้เก่งมาก
อันนั้นก็เยอะไปไหมน้อง
<laughs> กอไก่เยอะ
ใช่ใช่
อันนี้ไม่ได้อวย อันนี้เขาบอกมา
ก็เรียกว่าอยู่ในวงการนานทำมาสามสิบปีได้ละส่วนตัวก็จะเหมือนซีแหละ
อืม
เป็นคนบ้าของเล่นไอที
อืม
ในบ้านนี่มีเยอะมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็เสียเงินซื้อพวกนี้มากกว่าซื้อเครื่องสำอาง
<laughs> ถูกทางแล้วงั้น
นะ
งั้นต้องทำให้เป็นอาชีพ
ใช่
ไม่อย่างนั้นเราจะต้อง
คือ
spoil ตัวเองด้วยของพวกนี้เลยค่ะจะรับเงินไม่ไหว
เออเราจะตื่นเต้นกับ ของที่ได้ใหม่ๆไอ้ไอ้ Kickstart อะที่ชอบมีไป donate อะชอบมีคนไป donate ไปสปอนเซอร์แล้วซื้อมาให้
ไปใส่กับเขาด้วยเหรอคะโอ้ โอ้
แล้วก็เอาตรงเลยนะบาง item
อันนี้ดีสุดเลยคลาสสิกได้ฟรี
ใช่บาง item อะที่มีอยู่ตอนเนี้ยยังไม่ launch เลยยังมีเลย
<laughs> ว้าว
เออก็เลยแบบเออเออชอบ
เออชอบความทันสมัย
ใช่แล้วมันก็เลยทำให้
ทำอะไรล้ำ
even เป็นผู้หญิงอ่ะคือผู้หญิงเราจะมีปัญหากับการเข้าใจเทคโนโลยีหนึ่งในความภูมิใจของเราคือเรามี logic อะไรบางอย่าง
ๆอืม
ซึ่งเกิดจากการที่เออเราชอบมันอ่ะ
อืม
มันก็ทำให้เราเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีได้
อืม
ซึ่งพี่ถือว่าเป็นเป็น plus ถูกป่ะนักการตลาดมีตอนนี้นะนักการตลาดมีเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
พี่พี่ define ตัวเอง position นักการตลาดอายุเยอะ
อืม
ที่ชอบไอที
อืมโหมีมี target นี้ด้วย
และเป็นผู้หญิง
แล้วเป็นผู้หญิงด้วย โอเค เมื่อไหร่จะต้องหาฉายาให้พี่นาแหละ ทีเนี้ยอยากรู้ว่าคนเรามีผู้หญิงเรามีการประสบความสำเร็จสองด้านนะ นี่เป็นสิ่งที่พี่นาเป็นคนสอนซีเอง ตอนที่เราเจอกันที่เอ่อไปงานเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่ง
ไปงานด้วยกันใช่
เป็นการเจอกันครั้งแรกระหว่างซีกับพี่นา
ใช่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 
แล้วรู้สึกว่าแบบ
เจอกันแล้วเมาส์แตกกันหมดรู้จักกันมานาน
เออเมาเหมือน <laughs> ฉันรู้จักพี่คนนี้มาประมาณชาติหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกแบบเออจริง ชีวิตเรามันคง fulfill มากขึ้นนะ ถ้าได้คุยกับผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จทั้งในแง่ของการเป็นที่ยอมรับในในสังคม คือการเป็นที่ยอมรับสำหรับตำแหน่งงานตำแหน่งอาชีพมันก็ชัดอยู่แล้วแหละว่าของพี่นานี่ก็คือไต่ขึ้นไปไม่รู้จะสูงกว่านี้ได้ยังไงละ
อือฮึ
แต่ในในชีวิต
ยังมีนะ พี่ไม่ยอมเป็น ซี อี โอ
<laughs> ยิ่งยิ่งยิ่งสูงยิ่งหนาวอ่ะพี่
พี่ชอบทำการตลาดเออแต่ก็ก็อยู่ที่โอกาสเอออ่ะต่อต่อต่อเรื่องครอบครัว
ยิ่งสูงยิ่งหนาวยิ่งสูงยิ่งหนาวแต่เรื่องครอบครัวนี่ก็สำคัญนะ
<laughs> สำคัญสิ
รู้ว่าตอนคุยกับพี่นาเนี่ยพี่นามีลูกชายคนหนึ่งตอนนี้โปรไฟล์แบบ
อืม
น่าได้เป็นแฟนมาก <laughs> ถ้าย้อนกลับไปเด็กกว่านี้ก็จะแบบพี่นาขาพี่นาขามาบ้านบ่อยๆอะไรเงี้ย เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะว่าพี่ balance ชีวิตส่วนตัวมายังไงบ้าง
ไม่ก็จริงๆตั้งแต่แต่งงานแล้วถูกป่ะแล้วก็พอเริ่มมีลูกใช่ป่ะก็ก็บังเอิญโชคดีมากคือทำสินค้าแม่และเด็กสมัยก่อนเป็นเจ้าแม่วงการแม่และเด็กเลยเพราะพอทำ
อืม อันนั้นวางแผนไหมคือตอนนั้นทุกคนทุกคนที่เป็นแม่จะอินไงพยายามแบบว่าฉันอยากหาสินค้าเกี่ยวกับแม่และเด็ก
ไม่ได้วางแผน ใช่ใช่ใช่แต่ว่า ไม่ไม่ตอนนั้นมันแจ็คพอตอะจำได้ว่าไปถ่ายหนังเนี่ยท้องทำสินค้าแบบแป้งเด็กจอร์นสันอะไรเงี้ยท้องยังต้องแบบว่ากองถ่ายน่าเอาเอาไว้ที่รองขามาให้เพราะว่าคนท้องต้องยกขาหน่อยอะไรเงี้ยจำได้เลยนะแล้วก็เลยรู้รู้หลายอย่างมีทั้งคนที่มีความรู้มาสอนมีทั้งหมอมีทั้งนู่นมีทั้งนี่มีทั้งนั่นและจริงๆสุดท้ายมันคือ mother instinct ว่าเราอะต้องคิดว่าเอ้ยเราเป็นแม่คนอะเราเราเราต้องเลี้ยงลูกได้
อืมนักการตลาดผู้ซึ่งเป็นแม่และกุมบังเหียน
ถูกป่ะ ใช่ เอาตรงๆเลยนะ ไม่ใช่แม่ที่ทุ่มเทนะ
อืม
เรื่องของแบบ เอาพี่นะ ไม่นอนกับลูกเลย ตั้งแต่เกิด
ฮะทำไมอ่ะแบบฝรั่งเหรอ
ไม่ใช่ พี่ตื่นไม่ไหว
อ้าว
เพราะ
อ๋อต้องไปทำงาน
ใช่ พี่นอนกับลูกเนี่ย แค่วันสองวันแรกรอพี่เลี้ยงมา
อืม
อืม แต่ว่าการที่ไม่ได้นอนกับลูกไม่ได้หมายความไม่ไม่รักลูก
อืม
แล้วก็พี่เลี้ยงเขาก็เป็น twenty-four hours
อืม
พอเรากลับจากที่ทำงานมาอู้เราก็โอเค ลงไปเอา
working woman มากมาก
หยุดแค่เดือนเดียวแล้วไปทำงานเลย ทิ้งลูกไว้กับพี่เลี้ยงสองคน
ยังไม่อยู่ไฟเลยนะพี่เดือนเดียวเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
จริงปะเนี่ยโห
จริงจริงจริงเพราะว่างานมันมันทำให้เราไม่สามารถที่จะทำหน้าที่นั้นเคยเคยแบบว่า
แล้วเขาไม่มี maternity leave เลยอะค่ะ
ก็เดือนหนึ่งไงสามสิบวัน
โอ้น้อยแต่มีลูกคนเดียวมันก็น่าจะทุกอย่างไปลงที่คนคนนั้นหมดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่แต่ บังเอิญแฟนช่วยเรื่องของเราจะมี balance กันก็คือแฟนจะเป็นคนที่ไม่ spoil ลูก
อืม
แล้วมีกติกาแล้วเขาจะอยู่กับลูกเยอะกว่าลูกชาย
อืม อืม
ส่วนเราก็จะเป็นคนที่เอ่อเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นโค้ช ให้เรื่องความรู้ให้เรื่องการศึกษาให้เรื่องแนวความคิด ลูกก็จะมองแม่ว่าไอ้ look up to ว่าไอ้มีอะไรปรึกษาแม่ได้ทุกอย่างเรื่องเรียนหนังสือเรื่องนู้นเรื่องนี้นะแต่ก็จะเป็นคนที่สนิทกับเราคุยกับเรา
อืม
ก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ตั้งแต่ day one บังเอิญไปสอบเข้าสาธิตแล้วเข้าไม่ได้
อืม
เอาอย่างทุกคนก็ต้องมี fail ทั้งนั้นนะแล้วก็เห็นลูกเศร้ามากตั้งแต่ตอนอายุ
อืม
เตรียมอนุบาลอ่ะ เลยบอกลูกว่าเลยบอกบอกแฟนว่าเออเราไม่เอาแล้วเราทนเห็นไม่ไหว งั้นก็เข้าโรงเรียนแล้วกันแถวแถวบ้านก็เอิญช่วงนั้นร่วมฤดีมาเปิด
อืม อืมก็เลยอยู่ที่โรงเรียนร่วมดี
ใช่ซึ่งกล้าหาญชาญชัยมาก เงินเดือนตอนนั้นก็ไม่ได้เยอะนะ
อืม
ให้ลูกเรียนอินเตอร์นี่แบบว่า
ตั้งแต่ยุคนั้นก็ค่อนข้างโหดอยู่อืม
ใช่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  ใช่ แล้วก็ ลูกก็เป็นเด็กที่เรียนไปเรื่อยๆ แต่เขาได้นิสัยแฟนคืออ่านหนังสือ
อ
ลูกพี่ไม่ใช่เด็ก
ืม
genius แต่ลูกพี่เป็นเด็กที่ balance ได้เขาไม่เคยเรียนพิเศษ
อืม
โอ้มีความสุขมากเลยไม่ต้องแบบไปนั่งเฝ้าตามห้างเพื่อรอลูกเรียนพิเศษแต่เดี๋ยวนี้อาจจะอาจจะจำเป็นแต่เขาไม่เคยเรียนพิเศษเพราะฉะนั้นพี่เชื่ออย่างหนึ่งเมื่อเด็กอ่ะอยู่เกิดมาในครอบครัวที่ไม่มีปัญหาพ่อแม่ไม่ได้ทะเลาะกันไม่มีปัญหาหลายๆด้านเวลาเขาไปโรงเรียนอ่ะสมองเขาเปิดมากเลย
อืม อื
เขาจะเรียนรู้ทุกอย่างเก็บทุกเม็ด
ม อืม
เวลาเขากลับมาบ้านเราจะเห็นว่าเขาจะเล่าว่าวันนี้ครูเล่าเรื่องนี้ฟังวันนี้นู่นนี่นั่น แล้วลูกพี่ก็จะไม่อ่านหนังสือล่วงหน้า
อืม
อืมสมัยพี่เด็กๆพี่เป็น
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ก็เขาเขาชอบ moment ที่ครูสอนเขาสดๆแล้วเขาได้ fresh
แต่ครูก็ต้องเก่งเหมือนกันเนาะ
knowledge ไม่แต่ครูก็โอเคคือแบบเด็กไม่รู้อ่ะนี่เลือดเหมือนเหมือนตอนเด็กๆอ่ะเราว่างจัดเราก็เลยอ่านหนังสือล่วงหน้า
อืมอื
พอไปนั่งในคลาสเบื่อย่อเบื่อสุดๆมันก็ทำให้
ม
moment ที่เราแบบไม่มีแบบลูกอ่ะคือเรียนรู้สายตรงอ่ะเราไปเล่นอ่านเองอ่ะ
อืม
ถูกป่ะซึ่งเป็นนิสัยที่ไม่ดี นะพอเขาเราก็เลยไม่ไม่ค่อย push เขาเขาก็ได้ดังใจนะเขาก็อ่ะสอบเองอะไรเองมีพาไปช่วงที่ไปอยู่เมืองนอกนั่นน่ะนั่นน่ะได้เลยได้มาก
อยากให้พี่นาลองแบบสรุปเป็นข้อๆปัจจัยความสำเร็จที่พี่ได้เรียนรู้จากชีวิตตัวพี่เอง
ๆอือหือ
ทั้ง work กับ life ที่มัน balance กันซึ่งฟังดูเหมือนกับคำว่า balance ของคนที่ทำงานเยอะ มันแทบจะหาจุดตรงนั้นยากเนอะความสมดุลของชีวิต
อืม ใช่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 
อะไรมันคือจุดตรงนั้นของพี่คะ
คือจริงๆถามพี่ว่าไอ้ศักยภาพในตัวเราอะเราต้องรู้อะนะคะสมมติบอกว่ามันมีงานสองอย่างที่มันสำคัญ จริงๆพี่เซตเอาไว้เลยว่ามันสำคัญเท่ากัน ใช่ป่ะแล้วก็พี่เป็นคนประเภทหนึ่งเหมือนตอนเล็กๆอ่านหนังสืออะพี่เป็นคนเซตล่วงหน้าว่าจะอ่านหนังสือกี่หน้าต่อหนึ่งวัน
อ
พี่เป็นคืนมี objective ว่าพี่จะ
ม
achieve การอ่านหนังสือเพื่อก่อนสอบในสิบสี่วันหนังสือมีสิ่ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ หน้าเอาสิบสี่หาร
มีวินัยมาก
<laughs> นั่นแหละคือวินัยในชีวิต
มีวินัยมาก
แล้วก็เป๊ะเป๊ะเป๊ะตามนั้นมันเหมือนเวลาเข้าไปทำงานเนี้ย ทุกอย่าง speed เราจะเร็วมากเลยเพื่อให้งานจบโดยที่
ตามเป้า
reward ของงานจบเร็วคือกลับมาบ้านเร็ว เพื่ออยู่กับลูก
อื
ถูกป่ะเพราะฉะนั้นคนอื่นจะบอกว่าเฮ้ยกลับบ้านเร็วบอกเอาก็งานฉันเสร็จอะ
ม อืม
เออเพราะฉะนั้นเวลาทำงานเราจะ speed เร็วมาก อ่านั่นคือแบบถามว่ายากไหมมันก็ยากเพราะบางทีบางงานมันไม่ใช่ rely on เวลาเราคนเดียว
แต่มันเหมือนว่ากลายเป็นว่าลูกเนี่ยคือธงของชีวิตที่เราจะต้องทำทุกอย่างให้มัน
ใช่ใช่ใช่ พี่ไม่เคยแยกงานกับครอบครัวออกจากกันเลยนะ เคยมีเรื่องขำๆแบบประชุมอยู่แล้วลูกโทรเข้ามาถามการบ้าน บอกคนที่นั่งประชุมเอเจนซี่ขอหยุดสามนาทีได้ไหม ไม่งั้นสติไม่มีสมาธิ ลูกเอ่อสามนาทีนี้เนี่ยลูกอยากรู้ว่าศัพท์ภาษาอังกฤษตัวนี้แปลว่าอะไรใครตอบได้เร็วสุดสามนาทีที่น้องประชุมเลยเอเจนซี่ช่วยกันตอบเสร็จเอาไปวางหูลูกจบแล้ว
เออ
เออลูกก็จะแบบเอ่อ happy
มีการ brainstorm
ใช่
กันบ้านลูกอยู่ใน session ของ agency brainstorm
มันก็เลยทำให้เออมันก็ทำให้แบบว่าเออเราทำงานแล้วเราไม่เครียดมากเพราะว่าเรื่องครอบครัวไม่เป็นปัญหาแล้วเราก็อยู่กับเขาเออ
อืม
แล้วแล้วอย่างหนึ่งผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จการงานทุกคนหลังบ้านต้องแข็งแรง
อืมก็จริงเนาะ
อ่าคุณแฟนพี่เนี่ยเขาจะช่วยได้
ครอบครัวต้องแบบ supportive มากๆใช่ไหมคะอืมดีมาก
เออ
แต่ซีว่าบางคนเขาจะไม่ค่อยเชื่อเรานะพี่ถ้าแบบว่าแลดูเหมือนกับงานกับชีวิตพี่เนี่ยทุกอย่างมันกลมกลืนกลมกล่อมมันเป็นไปไม่ได้ในชีวิตมนุษย์มันจะต้องไปเจออะไรความยากลำบากที่มันไม่ลงตัวบ้างแหละโดยเฉพาะคนทำงานหนัก
อืม ก็มีนะเอ่อพี่ว่าหลายๆอย่างเลยอย่างเช่นบอกว่าเฮ้ยเหมือนทุกอย่างมันประสบความสำเร็จมาแบบเรียกว่า smooth มากเลย
อืม
ถอยกลับไปดูหนังย้อนหลังย้อนหลังอะ เราทำงานหนักมากอะ แล้วก็แบบอดทนมากสมัยก่อนกว่าจะทำทุกอย่างได้เนี่ยมันมีเรื่องปัจจัยหลายๆอย่างที่จะบอกอะไรต้องทำไม่ต้องทำ
อืม อืม
มีหลายอย่างเลยจะบางทีพูดพูดกับลูกเลยนะว่าอันเนี้ยต้องทำ
อืม
เพื่อ financial status อันเนี้ยรักจะทำเพื่อความชอบส่วนตัว
ต้องทำอยากทำ
เออหรือรักที่จะทำไม่ไม่เหมือนกันเพราะนั้นถามว่าเคยเฟลไหมเคย
ไม่เหมือนกัน อืม
เคยคือเข้าไปในทุกองค์กรไม่ใช่ทุกองค์กรมันดีไซน์มาให้เราประสบความสำเร็จ
อืม
เจอองค์กรไม่ดีก็มี
อืม
เอ่ออยู่ไม่ได้ก็มี
อืม
เคยตกงานตอนสมัยแรกๆเริ่มงานเนี่ยว่างงานไปหกเดือนก็เคย
อืม
ถามพี่ว่าพอมันผ่านมาทุกอย่างหรือบางทีย้ายงานแต่ละที่มันไม่เหมือนเดิมอ่ะ
มันไม่ได้เชื่อมต่อกันซะขนาดนั้น
เออใช่ใช่เพราะฉะนั้นแล้วเหมือนอย่างลูกเหมือนกัน เอออย่างบอกว่าลูกสอบเข้าสาธิตไม่ได้ก็เคย หรือบางทีเนี่ย พี่ใช้วิธีว่าถ้าเราไม่ไปตั้งความหวังมากเกินไป
อืม
เวลาตกก็ไม่ค่อยเจ็บมาก
อืม
มันอะไรที่มันแบบเราไม่ได้บอกว่าเรามี ambition สูงเพื่อจะปีนขึ้นไป
อืม
ไม่เคยคิดอย่างนั้นเลยนะ
อืม
คือทุกอย่างมาจากการที่ว่า เราอะมีมีความรู้สึกว่าเราทำตรงนี้แล้วเราไม่ expect อะไรเยอะแต่เราทำเต็มที่
อืม
มันก็เลยทำให้จริงๆอาจจะไม่ใช่ที่สุด
ไม่ใช่ไม่คาดหวังแต่ว่าแอบคาดหวังแต่ต้องตะลุยมันไปในทุก detail เป็นแบบนั้น
ใช่แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนมันคือที่สุดจริงๆมีคนเก่งกว่าพี่เยอะมาก เยอะมากและพี่ happy แล้วกับตรงเนี้ย
อืม
ถูกป่ะ พี่มองโอ้โหคนนั้นเป็น ซี อี โอ คนนี้คือ
แต่ในสายตาซีซีเห็นวิธีการทำงานพี่มีความ perfectionist สูงมากเลยนะ
ก็เพราะเราเป็นคนลง detail
อย่างขยี้เลยนะอืม
เราเป็นคนลง detail แล้วการที่จะให้ลูกน้องเห็นน่ะเราต้องลงมา มาคลุกอ่ะเหมือนกันอยากให้ลูกเห็นน่ะบอกลูกวาดรูปสวยๆสิแม่ไม่เคยวาดเลย
อืม อืม ต้องทำให้ดู
ถูกป่ะ ใช่แล้วคนจะบอกว่า
ต้องเป็นตัวอย่าง
เนี่ยลูกเหมือนใครมันก็เหมือนเราอะ เอาจริงๆนิสัยเสียทั้งหลายมันก็เหมือนเราแหละ ไม่ใช่เหมือนใคร ใช่ป่ะเพราะนั้นก็เลยเนี่ยก็พี่ก็แค่ว่าเอ่อทำเต็มที่เป็นคนลุย แล้วเราไม่ได้เกิดมาสบายมาตั้งแต่เกิดถูกป่ะ บทเรียนว่าเอ้ย fail ก็มีคือเป็นคนธรรมดาใช้คำว่าพี่เป็นคนธรรมดา
อืม อืม
เออ
วันนี้ได้เห็นพี่นาสองมาดนะ มาดที่เราจะเจอจะเป็นมาดที่สง่างามในการเป็นผู้บริหารซัมซุงที่ทุกคนรู้จักนะฮะ เอ่อ จับต้องยาก พูดเรื่องเฉียบเฉียบ และก็กลยุทธ์คมๆในการนำพาบริษัทแบรนด์ไอทีระดับโลกที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย มี มีจุดเปลี่ยนมีอะไรอยู่มากมายเหมือนกันนะที่คนคอยติดตามดูแต่ในภาพที่เป็น
อือฮึ
เป็นผู้หญิงเก่งที่เป็นแม่คนหนึ่งที่ดูครอบครัวอบอุ่นน่ารัก เจอแบบว่าเคยมีโอกาสเห็นพี่นาเจอตอนนั้นอยู่ในตลาดสัมมากรแล้วไม่ได้ทักทายกัน รู้สึกเลยว่าแบบเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาโชคดีนะ คือครอบครัวดูแบบ ดูเรียบง่ายอะพี่ ดูมีความสุข
อือฮึ
แล้วก็ดูเหมือนไม่คาดหวังอะไรกับลูก ดูเหมือนไปง่ายๆ ลูกก็ดูแบบอยู่ดีๆก็ฮาร์วาร์ดเลยเหรอเฉยๆ <laughs> อยากมีชีวิตแบบนั้นบ้างจัง
อย่าพูดอย่างนั้น
<laughs> อยากมีชีวิตแบบอยู่ดีๆลูกก็เดินเข้าไปฮาร์วาร์ดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
ลูกจะไม่คิดลูกจะไม่พูดอย่างนั้นลูกจะบอกว่าแม่และตอนลำบากลำบากทำไมไม่เล่า
<laughs> หรือบอกว่าเดี๋ยวตอนหน้าพอดแคสต์ขอช่วยมาสัมภาษณ์ลูกด้วยนะครับ มีความรู้สึกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยมันคือชีวิตคนจริงๆเนอะความสำเร็จสองด้าน
อ่ะใช่ ใช่
ความสำเร็จด้านงานและความสำเร็จด้านชีวิตต้องไปด้วยกันแต่ที่ซีชอบที่สุดก็คือ
เออ
คำพูดที่ว่าพี่ไม่เคยแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไปด้วยกันได้เลย หรือความองอาจอีกนิดนึงในการที่บอกว่าเออลูกโทรเข้ามาการบ้านลูกใหญ่กว่าการ brainstorm ทุกอย่าง <laughs> ในกลยุทธ์ทั้งหมด โอ้ใครจะกล้าทำแบบนี้ได้เนี่ยต้องกล้าประมาณนึงด้วยนะ
ต้องใหญ่ประมาณนึงด้วย
ต้องใหญ่ประมาณนึง
ไม่ถ้าว่าอยากให้งานเสร็จช่วยเอาภาระออกจากตัวฉันไปที
การบ้านลูกสามนาทีนี้ขอการบ้านลูกสุดยอดมากวันนี้รู้จักในส่วนหนึ่งของพี่นานะคะแต่ว่าบอกได้เลยว่าเรายังคงติดตามผลงานพี่นากันได้นะคะผ่านช่องทาง ของทางการเป็นผู้บริหารซัมซุงนะคะที่จะมีออกมาพูดถึงในเชิงกลยุทธ์อยู่เรื่อยๆนะคะแต่ว่ารอบหน้าค่ะพี่นาคะถ้าว่างเนี่ยจะต้องมาจัดพอดแคสต์กับซีอีกนะคะเดี๋ยวต้องรอติดตามกันไปว่าพอดแคสต์นี้ของเราจะสามารถเติบโตยังไงได้บ้าง
ได้ แน่นอนค่ะเราจะมาแย่งสีพูดแล้วก็
อืม อย่าแย่งสิพูด
จริงๆมีคนที่เราน่าจะไปชวนเขามาคุยด้วยอีกเยอะเลย
เออเอาไหมพี่ซีว่านั่นน่ะดีนะเพราะว่าในประเทศไทยเนี่ยมีผู้หญิงที่เหมือนพี่นาที่เป็นอยู่หลายๆวงการอะ
ใช่ใช่ อ่า อู้ยบางคนเก่งกว่าอีกพี่อยากฟังเขาเออ
ที่ซีอยากเรียนรู้วิธีคิดเขาอยากคุยกับเขาแต่อยากคุยกับเขาไม่ได้อยาก
ใช่
interview แล้วแต่งหน้าติดขนตานานๆแล้วแบบว่าต้อง interview กันจริงจัง
เนี่ยพอดแคสต์จะดีสุดแล้ว
อยากนั่งคุยกัน
ใช่
อยากนั่งคุยกันแล้วให้คนจินตนาการว่าเรากำลังทำหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยกันอยู่
อืม พี่อยากฟังเรื่องคนอื่นบ้าง
อืม
เพราะพี่ว่ามีเรื่องคนอื่นที่น่าสนใจ
งั้นถือว่าเป็นสัญญาคร่าวๆของเรานะว่าพี่จะต้องเชิญคนที่พี่คิดว่าเป็นไอดอลของพี่และซีก็ต้องเชิญคนที่เป็นไอดอลของซีลองจับมานั่งเจอกันสบายๆ
อืม
แล้ว สัมภาษณ์เขาแบบที่เราแชร์ให้ทุกๆคนได้ฟังแบบนี้นะ ทางมิติทางความคิดการทำงาน แล้วก็ มิติทางการใช้ชีวิต อันนั้นสิว่าสำคัญที่สุด เพราะว่าชีวิตคนเราบางทีถึงจุดที่ประสบความสำเร็จ เราอาจจะไม่รู้สึกว่าเราสำเร็จก็ได้ ถ้าเราไม่เคยมีเป้าในชีวิตเลย
ใช่ใช่ใช่
อืม นะคะ
นั่นน่ะสำคัญสุดละ
วันนี้ขอบคุณพี่นามากๆเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอดแคสต์นี้เราก็จะขอฝากทุกคนเอาไว้นะคะ แล้วก็เชื่อว่าจะเป็นอีกหนึ่งในประสบการณ์ชีวิตของพี่นาบางส่วนที่อยู่อย่างอมตะผ่านช่องทางดิจิตอลนี้ <laughs> ขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
และคุณสามารถกลับมาติดตามฟังพอดแคสต์ดีๆที่ช่วยผลักดันความเป็นนักอนาคตศาสตร์ในตัวคุณ ให้ทะยานสู่โลกอนาคตได้อย่างก้าวหน้าและมั่นคงนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ